ตื่นมากินอาหารเช้ากัน วันนี้เราจะเดินทางไปไหนคะ
ไปพูลวิลล่า
โอ้ดูวิลล่าครับโอเคเอาเติมพลังจ้า ข้าวต้มที่นี่อร่อยมากนะคะที่ออคิสนะคะ นี่ประมาณไข่ต้ม แม่ตุนกินอย่างเดียวไม่คุยอะไรนะจ๊ะ อร่อยมากถ้วยที่อะไรคะ
ถ้วยที่สาม
ไม่ได้ทำ ไม่ได้ ไม่ได้ใหญ่ไหมคะ
ถ้วยสามครับอร่อยมาก
อร่อยเกินวุ่นวายเช้านี้นะคะย้ายของ ย้ายปลา เมย์บอกว่าปลาเน่าหรือยัง เน่า น้ำแข็งแน่นมากมึง เดี๋ยวเลยรู้เดี๋ยวก็รู้ตอนนี้แหละอันนี้คือมันอันนี้คือของแก้ม ของเข้าโรงเรียนเข้าหอ โอ้ยได้สบาย กูขออเมซอนก่อนได้ปะเริ่มต้น ไปเราไปไหนกันคะ เออไปขึ้นเร็ว อีกแล้วต้องได้ของกลับบ้านอีกแล้วพี่อาติน นั่งหน้าบูดมันหน้าบึ้ง ทุกคนได้รองเท้าตัวเองก็ต้องได้ด้วย ถึงแม้มันจะ ไม่ได้ชอบมาก เนี่ยต้องดันให้แน่นๆอย่างนั้นแหละ ได้ไปไหนนะก็แวะซื้อหอย เจ๊เปานะคะ แล้วก็มีหอย เจ๊เมย์เขากินเก่งจังเลยไม่ตูน
อุ้ยแซลมอน
สองไปเลย
ไปนะจ๊ะตัวใหญ่มาก และนี่เราก็เข้ามา
อ๋อมันขนมจีน
ในวัดไอ้ไข่แล้วนะคะทางเส้นทางเข้านะคะ ในวัดก็จะมีของกินเยอะเหมือนกัน แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราจะให้แม่เมย์ซื้อประทัดอันนี้บนไว้ อันนี้แม่เมย์ประสบความสำเร็จแล้วนะคะ
ค่ะสำเร็จมาก
<laughs> อุ้ยรวยแน่รวยแน่แน่มึงเอาไง แวะรวยร้านอะไรนี่
แวะรวยร้าน
เศรษฐีเงินล้าน รวยแน่แน่
รวยแน่ๆ ไปร้านนู้นแหละร้านรวยแน่
ป้ายใหญ่ดีโอเค รวยแน่แน่ ไม่เราขอก่อนนะมาแก้ นี่เราจะมาขอแล้วเราก็ถ้าเราประสบความสำเร็จเราก็มาแก้ นี่ อุ้ยนี่ทำจากยาง ที่วัดไอ้ไข่นะจ๊ะเอาไปซ้อนเลยติวเตอร์ไปซ้อนนาริน อ่ะอาตินไปซ้อนพี่น้องสิ เออเก่งเอา เอออลินขับลอยว่าไปแต่หัวท้ายไม่ไป <laughs> ตลกอ่ะ
ตรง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  รถนี้ซ้ายไปรถนี้ซ้าย
เออ
อลิสเอาแรงๆ
นี่เดี๋ยวของเขาพัง และนี่ตุ๊กตาแบบเด็กๆพิกาจูอะไรเต็มเลยเนาะ อ๋อทางวัดเขามีของเล่นมาตั้งด้วยนะคะเด็กๆก็เล่นได้เลย
เหมือนประทัด
อุ้ยเก่งมาก โอ้สไลเดอร์กันได้เลยค่ะ ของเล่นให้เด็กๆด้วยนะคะ นี่สวยมากดูดิลูกนี่เห็นไหม ต่อให้จะทะเลฟ้าไม่เปิดนะคะแต่ว่าความสวยก็ยังสวยอยู่
โอ้ยดู
สวยมาก
ดูคลื่นโอ้
หนูอยากกระโดด
เลยค่ะ
หนูอยากกระโดดนะคะ ดูสิสวยมาก ดูสิถนนทุกคนสวยมากถนนใหม่มาก ติดจี้แก้มนะจ๊ะจี้แก้มหานะจ๊ะเนี่ย ที่นี่แหละของเรา ที่นี่ เราถึงแล้วนะจ๊ะวิลล่า ที่เราเลือกกันไว้นะคะ สิครินนะคะ อุ้ยสบายดีเนาะอุ้ยดูดิครัวเขา เราก็จะมีผู้ชายเซ็กซี่ถอดเสื้อนะจ๊ะ สระว่ายน้ำสไลเดอร์น่าจะวิ่งกันฉ่ำห่วงยางมีชูชีพมีนะคะที่นี่มีให้บริการมีครัวฝรั่งตรงนี้อุ้ยดีมากเลย ส้มตำ จ้า ทางนี้ก็จะก่อไฟย่างปลากันต่อนะจ๊ะเว้ย ตรงนี้นะคะที่เสร็จไปแล้วบางส่วน นี่ค่ะของมาม่าเลิกกำลังทำต้มยำนะจ๊ะ เด็กๆก็เล่นน้ำกันค่ะ
สีไลเซอร์
ไหนอะ เอาอี
แล้วทำไม
มึงไอ้เหี้ยคนแก่งุนงิด คนแก่งุนงิด คนละเรื่องกับเมื่อกี้เลยอ่ะ
กูด่าผัวกู
มึงดูดู ปลอดภัยไอ้ตีเมียมึงปลอดภัยดี ใช่ เสิร์ฟน้ำแข็งเด็กเสิร์ฟน้ำแข็งเอา เออไม่เป็นไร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 
แล้วเพื่อนมาบอกว่า
อ๋อถ้าพี่บ่นเหรอ อลิน พี่เตตัส ชิดติวเตอร์นะคะสองคนนี้ตื่นมาเล่นน้ำนะคะ แต่เช้าที่นครศรีธรรมราชนะคะ นี่ค่ะวันนี้เราอยู่กันที่ ซิครีนนะคะ ดีมากสะอาดมาก สระว่ายน้ำมีสไลเดอร์นะคะแล้วก็น้ำนี่จะไหลอยู่ตลอดทั้งคืนเมื่อคืนก็เที่ยงคืนก็ยังไหลอยู่นะคะทุกคนก็ยังนอนอย่างสงบ อากาศดีมากอากาศหนาวมากนะคะ
แม่รู้ว่าข้างในคือ
ใช่ค่ะ ไม่เริ่มอ่านแล้ว แล้วก็เราก็จะเห็นหมอกภูเขานะเราไม่ได้อยู่ริมทะเลโชคดีนิดนึงตรงที่ว่ารอบนี้ที่เรามาอากาศ ลมจะแรงมากๆถ้าอยู่ริมทะเลก็คงจะแบบแรงมากๆ
ก็คือดูผ้าห่มแต่คืออยู่ดีๆแล้วใส่ผ้าห่มก็ไม่รู้
เพื่อความวุ่นวายนะจ๊ะมาแล้วจ้ะเอาจับน้องเด็กๆเด็กๆจับป๊าป๊ามาม้า ให้เรียบร้อยด้วยจ้าเรากำลังไปส่งที่อควาเรียมกัน พี่น้องกับป๊าป๊าก่อนใครจะเข้าห้องน้ำเข้าให้เรียบร้อยนะจ๊ะ หอมมาก หอมมากหอมไหมจ๊ะนี่ไปไหนคะเนี่ย ไปไหนคะ ไหนตังจ๊ะ มึงวันนี้มีค็อกเทลไงมึงดูที่เขาติด wristband กันเนี่ยเข้ามาเอามาดูค็อกเทลกัน นี่ก็เป็นชุดดำเห็นไหมล่ะ จ้าวันนี้มีค็อกเทลด้วยนะจ๊ะแต่เราไปดูแล้วนะคะ ลงด้านล่างเลยนะคะชั้นหนึ่งเลยนะจ๊ะทุกคน นี่ทางขวาลูกขวา เต็งเอามาไหมเสื้อ ไม่ได้เอามา ทะเลาะกันนะจ๊ะเพราะเดี๋ยวไม่งั้นจะยกเลิกเอาอควาเรียมจ้า ไอ้จ๊ะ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 ปะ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 ไอ้ค่ะหนูเคยมาแล้ว
แต่หนูยังไม่เคยมาดูอาควาเรียมใช่ไหม
จริงเหรอมาทางนี้ ตรงด้านที่พื้นเห็นไหมคะ มันบอกเราตรงไหนเราก็เดินตามได้เลยจ้ะ แล้วมันจะชี้บอกทางให้เราลงไป ใช่ ใช่ นี่เห็นไหม ทางนี้ลูกทางนี้ เลี้ยวซ้าย
จะ
ทศกัณฐ์
เขาเรียกว่าตาคุดหรือเปล่า
ทศกัณฐ์ลูก ทศกัณฐ์
ไม่ใช่ตาคุด
ไม่ใช่
อยากคิด ทำไมที่นี่มีแต่ของไทยเยอะจัง
ของไทยเยอะทางนี้ลงทางนี้ เดินดีๆนะครับลงเป็นไหมโอเค เราจะไปถึงประตูโอ้โหคนเยอะมาก ว้าวฝรั่งเยอะมาก ทุกคนฝรั่งเยอะมาก บัตรถ้าเราไม่ได้ซื้อออนไลน์นะคะก็จะแพงนิดนึงนะ รู้สึกว่าจะ690 บาทนะ คนไทยและชาวต่างชาติจะคนละราคา ไปเลย
ใช่ที่ที่เรามาเล่นไหมเราเล่น
ผู้ใหญ่ เด็ก เดี๋ยวลูกเดี๋ยวต้องซื้อตั๋ว โอเคมา ไปลูกไป ไป
แล้ว
แก้มเดินเข้ามาเลย นี่มันมีแบบใหม่ด้วยนั่น3 มิตินั่น เอาค่ะ <laughs> เอาพี่แก้มไป
ไม่เราเมื่อก่อนนี้เราเคยมาตอนนั้นด้วย
เอาไป ไป แม่เลิฟไม่ได้เข้าไปนะหม่าม้าไปเดินซื้อของอะไรแล้วเดี๋ยวหม่าม้ามารับโอเคไหมพี่แก้มโทร ไปเลย เดี๋ยวพี่แก้มจะออกแล้วก็โทรนะ ถ้ามีอะไร ถ้ามีรูปอะไรก็ดูว่าเท่าไหร่เดี๋ยว นี่ถ่ายรูปไหมนั่นถ่ายรูปร่วมกันเนาะ
นี่ปลาช่อน ปลาช่อนเลยวะ ปลาช่อน ปลาช่อนเลยวะ แอฟริกา
อย่าวิ่งตามไม่ทัน
ตำนานแห่งในท้องทะเลอ่ะมันอยู่ตรงนี้ตำนานแห่งท้องทะเล ขอดูอันนี้ก่อนนะ
อาลิน
ใหญ่มาก ความยักษ์น่าจะถูกอุ้ยดูตัวนั้นใหญ่มาก พี่แก้ม อุ้ยเหมือนฉลามเลยตัวใหญ่ ไม่มีคนฉลาม ฉลามไหน จะพาไปดูไหนตัวหน้าตัวฉลาม
มันนอนอยู่
กุ๊กกุ๊กกุ๊กไปดอกเลย
อย่าทุบมันนอนครับ
แมวน้ำเหรอพี่แก้ม
มันมีสองตัวเหรอ
พี่แก้มอันนี้คืออะไรอ่ะ ตรงอะไรอ่ะ เขาให้เข้าไปดู
มีเหรอ
ใช่เข้าไปดูได้
มันไม่อยู่ มันน่าจะมีแค่สองตัวเนาะ นี่ดูอันนี้ก็ได้ นี่อะไรอ่ะนีโม่เหรอไม่ใช่
ปลามันเหมือนปลานีโม่ นีโม่
นีโม่ใช่ป่ะ
แล้วก็หมดตัวไป ฉลามฉลาม
ใช่เหรอ
ฉลามรุ่น
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฉลามฉลาม
บางตัวก็ไม่ใช่
นี่ให้อาหารน้องฉลาม ข้างบนค่ะ น่ารักมาก
ไหนอยู่ไหน
ตัวจริงน่ารักอ่ะตัว
อุ้ยมีอยู่ในบ้าน
จริง อันนี้คือบ้านมาที่วัดเรามาเดี๋ยวสวัสดี ฉันชื่ออาลีนะสวัสดีฉันชื่อ พี่แก้มมีอีกตัวนึง อุ้ยวันนี้ไม่ใช่ฉลามมันอยู่คนเดียวกันที่แก้ ไปกันต่อ
เดี๋ยวใครดื้อจับโยนลงฉลามนั่นหรอ
มันฉลามเหรอ
มันไม่กินคน
พี่แก้มนางเงือก
เพื่อแก้ตัวไม่ถึง
นางเงือกอะไรอะไรไปนางเงือก นางเงือก บิน นางพี่แก้มไปดูอันนี้เลย แปลว่าเขาตกแต่ง
มานากับกุ้งมา
นะ มีหอยด้วย ปลาดอลลี่ ปลาดอลลี่ใช่ปลาดอลลี่ ปลาอะไรวะไม่ใช่ปลาเฮ้ยมันเป็นปลาหาปลาก่อน ปลาแซลมอน
อะไรนะ
ปลาลิมูปลาลิมู
อย่าเสียงนะ
ปลาลิมูปลาการ์ตูน
อยู่ข้างในไหน
เฮ้ยปลาลิมูพี่มาถ่ายกับคู่ปลาอันนี้ดิ นี่มันนอนอยู่ด้านล่าง ไม่แมงกะพรุน เหมือนแมงกะพรุนนู่น เหมือนแมงกะพรุนนะ
อะไรเขาบอกกระเบน
กระเบนกระเบน
อุ้ยลูกปลาตัวลูกปลาอุ้ยตัวใหญ่มาก
กระเบน โอ้ใช่
อาตุนดู
มันไปฝั่ง
ลายเสือ
มันพัดให้ด้วย มา
ไปไปเลยไปต่อ
ไปกันต่อ อุ้ยแม่ปลาตัวใหญ่มากเมื่อกี้ปลาตัวใหญ่มาก ลูกมันเข้าไปในเรือดำน้ำมันเข้าไปในเรือดำน้ำเลยพี่แกเมื่อกี้มีปลาตัวใหญ่มาก อุ้ยเราตบเลยมาขวางกันเฮ้ยพี่แกปลาตัวยาวมาก หัวฉลาม ไปดู ปลาอะไรอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ ปลาหลดเสือดาว
นี่เรือดำน้ำ ปลาไหลโมลี่
ฮะ
ปลาไหลโมลี่
ตัวไหน
ดูด้วย
ตัวนั้นปลาโหลดที่นอนอยู่อ่ะ
อ๋อมันที่เข้าไป เต่า
หมดแล้ว
ฉลามขาว พญานาค อลินบอกพญานาค
โอ้ยพญานาคบ้านอารินเลย
พญานาค
ไหนปลากระเบน
นู่น ปลากระเบนดาวปลา
อารินแมงกะพรุน
แมงกะพรุน แมงกะพรุนเล็ก พี่กุ้งมังกรพี่กุ้งมังกรพี่แก้วพี่แก้วกุ้งมังกรกุ้งมังกรกุ้งมังกร พี่แก้วจับกินเลยกุ้งมังกร
บ้าเหรอ
ฮะ พี่เหรอ
จะเดินดูอีกเปล่า
เออ
จากอันเนี้ยไปอันนู้นอ่ะข้างโซนอาหารมันใช่ฉลามกินเนื้อแม่ไหม
ไปเดี๋ยวไปเดินไปดู
หมดยังไปดูสัตว์เลื้อยคลานกัน ไปดูสัตว์เลื้อยคลานกัน
ไหน อันนี้มันทางออก อันนี้
จะของจริง ไม่น่าคลานเลย
ไหนอาติน
มันเรื่องแสงอะพี่ ปลากระลังอะปลากระลัง
รูปแบบตัวนู้นแบบ
ไหนอะ
ตัวใหญ่ๆตรงนู้นอะ นี่ปลาอะไรวะ นี่ปลาอะไรอะ
พี่คนหาร
ทำไมฉลามเป็นอย่างนั้นนะตอนนั้น
โอ้
น่ากลัวเนาะ ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ
กระดูกหักหรือเปล่า
เออเนาะ
กระดูกหักหรือเปล่ามันเลยมันงออย่างนี้มันงออย่างนี้
แต่ปกติปลาฉลามไม่ว่ายอย่างนี้
น่ากลัว
เฮ้ยตัวนี้น่ากลัวว่ะ ตัวนั้นน่ากลัว อาตินนั่นไงตัวนั้นมาแล้ว นั่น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  นั่นตัวนี้มาแล้ว อันนี้ปลาทูน่าป่าวะ
ปลาทูน่า
เฮ้ยตัวนี้
ไม่พี่แก้ปลากระเบน ปลากระเบนเสือดาว
เฮ้ยสวยว่ะ
พี่ไป กับพี่แก้ม
จะไปทางออกเหรอ
พี่แก้มไปดูกันเถอะเสือคือแมวแมวน้ำตื่นแล้วไปดูกันเถอะคือแมวแมวน้ำตื่นแล้ว
ไปดูนาคไป
ฮะ ไปดูหน้า ลูก ที่บอกว่า อะไรนะ
ข้างบนมันมีโซนอีกโซนนึง
มันขึ้นไปได้ป่าวะ
น่าจะได้
เป็นแล้วลงไปทำอะไร
ออกไปดาวเลื้อยคลานอ่ะ ไปดูสัตว์เลื้อยคลานต่อ
แม่
ฮัลโหล ฮัลโหลเมื่อกี้เธอพูดว่าอะไรนะ พูดเต็มแก้ว แก้ว ทำไม ทำไมวะ
เฮ้ยอย่าเสียงดัง
ไป
เอ๊ะ
มองไม่พ้น โดดไปอ่ะ ได้เหรอ สำนักงานเหรอ พี่ ไหนสัตว์เลื้อยคลาน
เธอเรียกหมอม้าก่อนก็ได้ ไม่เอาอ่ะ
ลิง
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
มันเป็นลิง
มันเป็นลิงมันคนละสายพันธุ์กันหรือเปล่า
อ่านป้ายไหม ลิงมาโลมา
อย่าพึ่งดิช้าๆหน่อย หน้าเหมือนอารินอยู่นะ ลิงหน้าเหมือนอารินอยู่นะ
เหมือนอาลินเนาะ
มันหลับ อุ้ย งูเหลือมพม่า
ตื่นได้แล้ววันวันกินบ้านกินเมืองอยู่ได้ ใช่ไหมพี่
อาลินมาฟังไงอาลินอาลิน
จิ้งเหลน ลิ้นสีน้ำเงินไหนดูลิ้นหน่อยดิ
เสือ
ให้มันแลบลิ้นหน่อยดิ
กิ้งก่า
จิ้งเหลน
พี่แก้วงูอะไรอ่ะ
เอาจิ้งเหลนโอ๊ย
พี่แก้วอะไรอ่ะ
มันลิ้นสีน้ำเงินนะเขาบอก
พี่แก้วเป็นงูอะไรอ่ะหมาน้ำหมาน้ำหมาน้ำ
ไม่ใช่มาคือไอ้นี้ ไม่ใช่
Slender Man
เออ Slender Man อีกชื่อหนึ่ง
ที่คล้ายๆมันอยู่ในแบบท่อระบายน้ำใช่ไหม
เออใช่ ท่อระบายน้ำ
Siren Head
เหมือนอันนี้เลยเหมือนอันนี้ด้วย อันที่อยู่ใน แบบสัตว์น้ำอ่ะเมียแคท ไหนเมียแคท
กบกิ้งก่อ dying
ไหน
เฮ้ยตัวนิดเดียวเองเหรอ
นี่ ที่ก่อชายน้ำ
เพื่อนเหรอ
เมียแคทบอก
ฮะ
เมียแคท
เฮ้ยแมวแคะอะไรนะ
เมียแคท
ทำไมมีแต่หลับวะวันนี้ไม่ทำงานแล้วเหรอ
ตัวหน้าเขียวจ้า ตื่นได้แล้ว น่ากลัวมาก แฮร์รี่ด็อกแฮร์รี่ด็อกแฮร์รี่ด็อกจ๋า
เฮ้ย ตัว
พี่แก้วพี่แก้ว
ไม่ใช่ ไอ
มันมีหมูตาโต
ตัวนี้เลี้ยงไม่ได้สัตว์สงวน
พี่งู
อันนี้อะไรอะงูหลามงูเหลือมเหรอ
ตัวสีที่น่ากลัวนะ
อันนี้อะไร
แม่เมีย
แคท
มันอยู่ไหนวะอยู่ในบ้านเหรอ
ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ อยู่ในบ้านหนูด้วย
ตุ๊กแกดี
โอ้ยเจ็บเลย
มันหลับอุ้ยอีแมงสาบเหรอ แมงสาบใช่
เฮ้ย
แมงสาบดูเบีย
แมงสาบดูดีเลย
อี
ไฮโซพอด
แมงมุมแมงมุม
ไฮโซพอด
ขอตังค์หน่อยได้ไหม
ไม่ใช่ชูก้าน่ารักชูก้าเลี้ยงได้
จูก้าจูก้าลูนขอ นี่ไฮโซพอด
อุ้ยแมงมุมกลับหัวว่ะ
เราค่ะ
เข้าไปหรอมีแมงสาบนะอี
ไม่มันในกระจก อุ้ย ตกใจหมด
เฮ้ยมันวางไข่ด้วย
ไอ้เด็กเวร
แล้วตัวมันอยู่ไหนนี่
นี่ไง
นี่
กระดึบกระดึบ
นี่มันตัวแค่นี้เองเหรอ น่ากลัวว่ะ
แก้ไหนแมงมุมที่พี่แก้มบอกไม่เกี่ยวกับด้านอะไรอ่ะ
ข้างบนอ่ะ มันนอนตีลังกาอยู่อ่ะ
อุ้ยไปอีกได้ไหมอ่ะ
พี่แก้มหิวข้าวแล้ว
พี่ลองมาดูอันนี้ดิ
ใช่เออใช่มันลงทางนี้นี่หว่า
ทางนู้น
ค่ะ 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 อะไรอ่ะ ตา ค่ะค่ะ ไม่ใช่ ค่ะ เรายังไม่เจองูเลยอ่ะ แล้ว
เจอแล้วเจอแล้ว
นี่แต่ว่า อยากจะดู ได้ พี่น้องอ่านอันนี้ดิ อยากไปดูว่ามัน ไหน
เข้าไม่ได้หรือเปล่า
อีกแล้วจ้ะร้านประจำ บ้านนี้กินอาราคาร์ทไม่ได้ต้องกินชาบูเท่านั้นไม่งั้น หลายบาท บ้านโน้นก็น่าจะ35 โลละประมาณ เนื้อสัตว์ ติวเตอร์กินเยอะๆนะ นี่ถ้าเด็กๆเดินมานะเดินมาด้วยไม่ได้เข้าอควาเรียมนะ โดนตกถ่ายรูปตรงนี้เดี๋ยวต้องมาถ่ายใหม่ เดี๋ยวพาลูกมาถ่ายตรงนี้ใหม่ดีกว่าว่า เดี๋ยวให้มันเดินมาก่อน น่ารักนี่ดู เต็งอย่าไปโดนเต็งอย่าไปโดน สนุก เต็งเดี๋ยวมันเอานั้นตี <laughs> ทำไม แล้วถ้าแพ้อะตี
เพราะมึงเป็นคนดวงซวย ถ้ามึงเชียร์ทีมก็แพ้
แข่งกี่โมง แข่งกี่โมงวันนี้ ของสวยมึงไหนหันข้างดิ
ผู้ชายรอเปล่า
คืนนี้แหละมึงสับๆได้ผัวใหม่ จัดไป
เมื่อไหร่จะโดนยึดนะ
อุ้ยอุ้ยกลัวเหรอ เป็นไรจ๊ะสองคนเป็นไรจ๊ะ เป็นไร ลำยองสองคนลำยอง เหนื่อยใจ วันที่3เป็นวันที่จะต้องกลับบ้านแล้วใช่ไหมน้องลิน งอน ไม่อยากกลับบ้าน โอเคเราก็จะมากินก๋วยเตี๋ยวกันก่อนนะจ๊ะ ตามแม่ตูน พี่น้องกับป๊าป๊าไม่อยู่ เดี๋ยวเราขับผ่านทะเลกันดีกว่า
ดูปลาโลมา ปลาโลมาได้ไหม